ตัวนี้เป็นรถแท็กย่อยกิ่งนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้มีเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับเดินหน้า2เกียร์ถอยหลัง1เกียร์นะครับ ถอยหลังก็ใช้คันโยกตัวนี้นะครับเข้าเกียร์ด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองการทำงานให้ดูนะครับ นี่ครับ ครับแตกเลยนะครับ กิ่งไม้ไม่ใหญ่มากนะครับ ด้านหน้าปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ แถวเลยนะครับ ตัดการทำงานนะครับ ตัดการทำงานนะครับ เบาเครื่องนะครับ เครื่องให้มา5แรงนะครับพี่ วันนี้มาเดิมๆใช้งานได้เลยนะครับ จะถอยหลังให้ดูนะครับ นี่ครับถอยหลังนะครับ หยุดรถนะครับ เดินหน้านะครับ นี่ครับเดินหน้านะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใช้ตรงนี้นะครับนี่ครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ บีบเลี้ยวนะครับ ครับขึ้นเนินนะครับ หยุดรถนะครับ มีเกียร์2อีกเกียร์นะครับเกียร์เร็วนะครับ ด้านหน้ามีเฟืองแถมไปด้วยนะครับพี่นี่ เฟืองแถมนะครับอยู่ที่เราใช้นะครับ ตัวนี้ปรับขึ้นปรับลงได้นะครับตัวนี้ก็ปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ